สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่านะครับมือนี้ วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับผมก็ ทำออเดอร์ส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับผม อันนี้เป็นปลาสลิดฝีมือป้านีนะครับ ตัวกำลังน่ากินไม่โตมากครับผม ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับสร้างรายได้วันหยุดครับผมทำกินก็ได้ทำขายก็ดีครับผม อ่าป้านีวันนี้ได้กี่โลครับ
วันนี้ได้ยี่สิบสามโลจ้า
โอ้โหทั้งหมดอะนะ
จ้า
มีปลาอะไรมั่งอะ ปลาสลิด
ปลาสลิดปลานิลปลาช่อนปลาดุก
ปลาสลิดปลานิลปลาช่อนปลาดุกครับผม อ่าช่วงนี้หมูเนื้อแพงนะครับงดก่อนนะครับผมราคาสูงครับผม
ไก่ก็แพง
ไก่ก็ยังขึ้นนะครับเดี๋ยวรอให้ราคาคงที่ อ่าลุงเอ็กก็จะทำเนื้อแดดหมูแดดเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ก็กินปลาไปก่อน อ่าอันนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะครับ ฝีมือป้านีครับผมหมักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะไปตากนะครับ อันนี้เนื้อเหลืองธรรมชาตินะครับเป็นปลาดุกอุยนะครับไม่ได้ใส่สีนะครับเหลืองโดยธรรมชาตินะครับผม เนื้อแน่นอร่อยครับผมทอดออกมาสุดยอดครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อ่าตอนนี้ป้านีกำลังตากนะครับตาก ทำแต่เช้ามืดเลยนะครับก็ ตากเดี๋ยวก็รอแดดออกครับผม ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนนะครับ ปลาแห้งไวครับ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนมาตลอดนะครับ สวยงามครับผมเนื้อ เราทำเช้าส่งบ่ายนะครับทำวันต่อวันทำเฉพาะวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดครับผมทำได้เฉพาะวันวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เป็นปลาสลิดครับผม มีปลานิลด้วยนะครับ อ่าตากเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทอดส่งลูกค้านะครับ มีทั้งแบบบริการทอดและไม่ทอดนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับถ้าไม่สะดวกทอดเราก็ทอดให้นะครับ แต่ถ้าส่งในพิษโลกนี่ส่วนมากเขาจะไปทอดเองครับผม อันนี้ทอดนี่จะส่งต่างจังหวัดนะครับ นี่ก็รายการทอดจะเยอะหน่อยนะครับ ครับเป็นอาชีพได้นะพี่น้อง ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีครับผมเป็นอาชีพสร้างเสริมอาชีพเราได้นะครับหารายได้พิเศษครับผมวันหยุด นี่ครับจะทอดหมดนี่แล้วครับ สี่กิโลนะครับ จะทอดส่งทางใต้ครับผมขอบคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนนะครับ นี่ก็จะเป็นปลาดุกนะครับตากเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ปลาช่อน อันนี้ก็จะแพ็ค แพ็คแพ็คแบบไม่ทอดนะครับส่งลูกค้านะครับ อ่า อันนี้ก็ทอดแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีปลานิลทอด สี่กิโลครับผม ส่งสุราษฎร์ธานีนะครับ เอ้ย นครศรีธรรมราชครับผม พูดผิด ขอบคุณลูกค้านะครับ สั่งปลานิลทอด สี่กิโล ปลาช่อน สามกิโล แล้วก็ปลาสลิด สามกิโลนะครับ นี่ก็ทอดครับ เราใช้น้ำมันใหม่นะครับ สีปลาก็เหลืองสวยครับผม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ ข้าวเจ้าก็แซ่บ สดๆใหม่ๆครับผม รับประกันความอร่อยครับ
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสองถุง
อ่า ปลานิลก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวดูปลาสลิดต่อนะครับ นี่ก็เป็นปลาสลิดครับผม ทอดส่งทางใต้นะครับ นครศรีธรรมราชขอบคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ขอบคุณมากครับผมอันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับ และก็จะทอดไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่า ไปถึงก็สามารถทานได้เลย และก็สามารถเอามาอุ่นไมโครเวฟหรือว่าทอดใหม่ได้ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนทอดนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมส่งลูกค้าตอนบ่ายครับผม อ่า ที่ทอดนี้ลุงแอ๊กจะส่งไปที่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็จะมี ปลา นิลสี่กิโล ปลาสลิดนะครับ สามกิโลครับผม แล้วก็จะเป็นปลาช่อน สามกิโล อันนี้ยังทอดไม่หมดนะครับ เดี๋ยวยังป้านีกำลังทอดอยู่ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับ ปลาแดดเดียวครับผม ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้นะครับ สร้างเสริมอาชีพ เป็นอาชีพเสริมได้ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม คลิปนี้ลุงเอ็กก็ขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลุงเอ็กจะไปแพ็คแล้วก็ส่งลูกค้านะครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ